ผลการดำเนินงานระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน มชช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงของ ระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน มชช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทผู้นำชุมชน นางสาวสุรางค์ทวีบุญ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอช ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ กระบวนการพัฒนาตนเอง ด้านที่หนึ่งการบริหารตนเอง ด้านบุคลิกภาพ ด้านพัฒนาความรู้ความสามารถ ด้านคุณธรรมจริยธรรม ศีลธรรม ด้านที่สองการบริหารงาน ด้านแผนงานโครงการกิจกรรม ด้านการปฏิบัติงานตามแผนและประสบความสำเร็จ ด้านการบริหารงานที่มีคุณภาพ ด้านที่สามการบริหารสังคม ด้านมนุษยสัมพันธ์ ด้านการประสานงานดี ด้านความเป็นประชาธิปไตย ผู้สมัครเข้าสู่ระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน มชช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทผู้นำชุมชน นายบุญธงชัยบรรจง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน บ้านทุ่งงิ้วเหนือตำบลสถาน อำเภอเชียงของ กระบวนการพัฒนาตนเอง ด้านที่หนึ่งการบริหารตนเอง ด้านบุคลิกภาพ ด้านพัฒนาความรู้ความสามารถ ด้านคุณธรรมจริยธรรม ศีลธรรม สอง ด้านการบริหารงาน ด้านแผนงานโครงการกิจกรรม ด้านการปฏิบัติกิจกรรมโครงการตามแผนที่ประสบความสำเร็จ ด้านการบริหารทีมงานที่มีคุณภาพ ด้านที่สามด้านบริหารสังคม ด้านมนุษยสัมพันธ์ ด้านการประสานงานที่ดี ด้านความเป็นประชาธิปไตย ผู้สมัครเข้าสู่ระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน มชช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทกลุ่มองค์กร วิสาหกิจชุมชนเกษตรไทยลื้อทุ่งสามหมอน ข้อมูลทั่วไปกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนเกษตรไทยลื้อทุ่งสามหมอน หมู่ที่ เจ็ด ตำบลศรีดอนชัย อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ประธานกลุ่มนายพิเชษฐ์มังคลาด จำนวนสมาชิก ยี่สิบห้า ราย กรรมการ ห้า ราย เริ่มจัดตั้งกลุ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเริ่มจากการชักชวนญาติพี่น้องให้เข้าร่วมกลุ่ม ให้มีสมาชิกพอจัดตั้งกลุ่มเพื่อการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานราชการหรือสำนักงานเกษตร สำนักงานพัฒนาชุมชนและหน่วยงานอื่นๆ ทางกลุ่มได้ยื่นขอพันธุ์ปลานิลจิตรลดาและพันธุ์พืชผักสวนครัว มาแจกจ่ายให้สมาชิกและมีการพาสมาชิกไปอบรมเพาะพันธุ์ปลากับประมงและปัจจุบัน สมาชิกมีความต้องการฝึกอาชีพเกี่ยวกับการแปรรูปอาหารและสมาชิกส่วนใหญ่มีสนามสำหรับใช้ในหน้าเลี้ยงปลากันทุกครัวเรือน กระบวนการพัฒนาตนเองกลุ่มองค์กร ด้านที่หนึ่งการบริหารงาน กองทุน สมาชิกมีส่วนร่วมในกิจกรรมไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ สมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอการบริหารเงินทุนจัดสรรได้ชัดเจน มีระบบโปร่งใสตรวจสอบได้และยึดหลักธรรมาภิบาลทางกลุ่มมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ด้านกฎระเบียบ มีการตั้งกฎระเบียบกลุ่มและมีการบันทึกการประชุมและการควบคุมงานเป็นระบบ แบ่งหน้าที่รับผิดชอบและปฏิบัติจริง ด้านกิจกรรม กลุ่มมีการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การจัดตั้งกลุ่มไม่ผิดกฎหมายระเบียบกลุ่มและศีลธรรมทำกิจกรรมต่อเนื่อง สมาชิกให้ความร่วมมือและมีแผนการจัดสวัสดิการเพื่อสมาชิกและชุมชนและสามารถดำเนินการตามแผนได้อย่างน้อย สาม กิจกรรม ด้านที่สองการบริหารคน กรรมการ ต้องเป็นสมาชิกกลุ่มและมาจากการเลือกตั้งของสมาชิก มีการกำหนดบทบาทหน้าที่รับผิดชอบและทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มีการจัดทำแผนปฏิบัติการและปฏิบัติจริง สมาชิกมีส่วนร่วมในกิจกรรมกลุ่มอย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบของจำนวนสมาชิกปฏิบัติตามกฎระเบียบของกลุ่มและมีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้น คนในชุมชน คนในชุมชนยอมรับการตั้งกลุ่มและการทำกิจกรรมกลุ่มคนในชุมชนสนับสนุนกิจกรรมกลุ่มและสมัครเป็นสมาชิกและมีการแลกเปลี่ยนรับฟังข้อคิดเห็นของคนในชุมชนและนำมาปรับปรุงการทำงาน ด้านที่สามการบริหารผลประโยชน์ ผลประโยชน์สมาชิก สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การตั้งกลุ่มและระเบียบข้อบังคับกลุ่มการจัดสรรผลประโยชน์ทั่วถึง เป็นธรรมพัฒนาสมาชิกในการเพิ่มศักยภาพต่างๆ และส่งเสริมการเรียนรู้ไม่น้อยกว่าปีละสองครั้ง ผลประโยชน์กลุ่ม มีกิจกรรมเพื่อพัฒนากลุ่มตามมาตรฐานมีแผนบริหารความเสี่ยงและปฏิบัติได้มีกิจกรรมพัฒนาทักษะกรรมการและสมาชิกไม่น้อยกว่าปีละสองครั้ง ผลประโยชน์ชุมชน มีกิจกรรมดูแลผู้ด้อยโอกาสในชุมชน สตรีเด็กคนชราคนพิการ มีกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อชุมชน มีกิจกรรมดูแลรักษา ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับชุมชน ผู้สมัครเข้าสู่ระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน มชช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทชุมชน ชุมชนบ้านหาดไคร้ ผลการดำเนินงานตามระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน มชช ประเภทชุมชน ชุมชนบ้านหาดไคร้ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ข้อมูลทั่วไปชุมชน บ้านหาดไคร้หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ตั้งอยู่ในเขตตัวเมืองเชียงของ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดเชียงราย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เป็นชุมชนริมฝั่งแม่น้ำโขง มีพื้นที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ไร่คนในชุมชนมีความผูกพันกับแม่น้ำโขงมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันชุมชนหาดไคร้อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย เป็นพื้นที่ที่เป็นเขตชายแดนติดต่อระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำโขงคั่นกลางเป็นชุมชนที่มีการปลูกสร้างที่อยู่อาศัย ในลักษณะเรียบตามแนวแม่น้ำโขงเริ่มจากทิศเหนือติดกับหมู่บ้านศพสมหมู่สาม ทิศตะวันออกติดกับแม่น้ำโขงตรงกันข้ามกับเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทิศตะวันตกติดห้วยน้ำดุกและบ้านโจโก้ส่วนทิศใต้ติดห้วยน้ำดุกในด้านการประกอบอาชีพแต่เดิมประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำโขงเช่นการเก็บไก่ การประมงโดยเฉพาะการล่าปลาบึกซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นแหล่งเศรษฐกิจในอดีตส่งผลให้เกิดอาชีพที่เกี่ยวข้องได้แก่ร้านค้าร้านอาหารและจากสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนับตั้งแต่รัฐบาลได้มีประกาศห้ามล่าปลาบึกทำให้พื้นที่แห่งนี้เริ่มซบเซาและพื้นที่เศรษฐกิจได้มีการขยายไปสู่พื้นที่เมืองเชียงของมากขึ้น ปัจจุบันประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขายรับจ้างรับราชการและประมงพื้นบ้าน กระบวนการพัฒนาตนเองของชุมชน ด้านที่หนึ่งเศรษฐกิจ ส่งเสริมอาชีพเพื่อยกระดับรายได้ ร้อยละเจ็ดสิบของครัวเรือนในชุมชนยกระดับรายได้ไม่ต่ำกว่าเกณฑ์จปฐกลุ่มองค์กรด้านเศรษฐกิจชุมชนมีความเข้มแข็ง มีกลุ่มองค์กรด้านเศรษฐกิจชุมชนที่มีการบริหารจัดการที่ดีมีความเข้มแข็งไม่น้อยกว่าสามกลุ่มขึ้นไป การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ประชาชนในหมู่บ้านนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หกเอ็กซ์ สอง มาใช้ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริง ด้านที่สองด้านสังคม การพัฒนาคุณภาพชีวิต การพัฒนาคุณภาพชีวิตผ่านตามเกณฑ์จปฐอย่างน้อย ยี่สิบห้า ข้อ การส่งเสริมด้านศาสนาประเพณีและวัฒนธรรม มีกิจกรรมส่งเสริมด้านศาสนาประเพณีและวัฒนธรรมไม่น้อยกว่า สาม กิจกรรม การจัดสวัสดิการชุมชน มีการจัดสวัสดิการชุมชนไม่น้อยกว่า สาม ด้าน ด้านที่สามบริหารจัดการ การบริหารจัดการชุมชน มีแผนชุมชนและนำไปใช้ปฏิบัติจริงไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบ การจัดการความรู้ มีการจัดการความรู้ในกิจกรรมที่โดดเด่นและการแก้ไขปัญหาและมีศูนย์เรียนรู้ชุมชน การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีกิจกรรมด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมไม่น้อยกว่า สาม กิจกรรม